เอา ตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงตัดภาวะพะวงกังวลทุกสิ่งอย่างให้ออกไป แล้วให้บูชาดวงชะตาชีวิตของตนไว้บนบายสี 20 30 100 200 999 ก็จะดีเป็นมงคลและสีแก่ตัวเราตอนนี้ก็เหลืออยู่นะแผ่นทองคำสุดท้าย นะฉะนั้น ก็ให้โยมอธิษฐานเอานะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็กำลังน้อมนำเอาดวงชะตาแผ่นดวงทองนาคใส่ดงกระบวยเพื่อที่จะเป็นหลอมท่านใดที่ยังไม่ฝากก็ยังมีโอกาสอีกหลายท่านอีกหลายคนหลายวาระยังเหลือช่วงจากไหล่ท่านลงสู่ช่วงฐานล่างและยังเหลือจากฐานล่างลงสู่หน้า ขัดสมาธิของท่านหน้าตัก9 เมตรอันนี้แค่ช่วงบนเราก็จะเอาชื่อนามดวงที่ท่านเป็นเจ้าภาพในวันนี้พรุ่งนี้เมื่อลืนนะเอาไปหล่อหลอมแทเป็นองค์ของหลวงปู่มาฉะนั้นให้โยม